นายฉัตรชัยทิมกระจ่างนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาครับเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษากองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดชลบุรีหนึ่ง โดยโครงการมอบทุนการศึกษาครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดชลบุรีหนึ่งกับชุมชนในเขตเทศบาลเมืองศรีราชาครับเพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนเนี่ยมีขวัญกำลังใจในการเล่าเรียน พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีมีคุณภาพและมีมาตรฐาน ทางด้านของนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาครับได้บอกว่าชุมชนต่างๆของเทศบาลเมืองศรีราชาเห็นความสำคัญของการศึกษาที่จะต้องมีการพัฒนาให้เยาวชนเนี่ยเป็นคนดีมีคุณภาพก็มีการผลักดันนะครับให้ทางโรงเรียนนำเสนอโครงการไปยังกองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดชลบุรีเพื่อจัดสรรทุนการศึกษาจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าทุนการศึกษาซึ่งก็มีทุนการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นทุนละ สี่พันห้าร้อย บาทและก็ระดับประถมศึกษาและอนุบาลทุนละ สามพันห้าร้อย บาททั้งนี้ก็เพื่อนำเงินดังกล่าวไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดทางด้านการศึกษาและพัฒนาตนเองให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปครับ